สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชม แฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ เช้านี้มาพบกัน นำเอาคติธรรมนำชีวิต หรือต้นไม้สอนธรรมะ นำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแฟนๆ FC ทุกท่านได้คิดได้พิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ลูกดื้อพ่อแม่ตี ลูกดีพ่อแม่รักนะ ความเพียรเป็นคุณสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความฉลาดเป็นสมบัติของนักขบคิด ความเป็นระเบียบทุกชนิดเป็นสมบัติของคนดี ต้นไม้ไร้แสงอาทิตย์เหมือนชีวิตไร้การศึกษา คนไม่เรียนคือคนพาล คนทำงานคือคนดี ส่วนคนไม่ทำงานคือคนลกโลก คนถือแต่โชคคือคนประมาท และคนที่ฉลาดคือคนสร้างตนเอง ฝากให้ท่านผู้ชมแฟนๆ FC ทุกท่านด้วยช่วยกันคิดได้กันพิจารณา เพื่อนำพาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา ไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ตลอดไปและตลอดไป ด้วยความปรารถนาดีจากสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ